พลตรีนพพรเรือนจันทร์ผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยกองพลทหารราบที่สี่พร้อมด้วยพลตำรวจเอกศรีวราห์ รังสิพราหมณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสนธิกำลังทหาร ตำรวจกว่าห้าร้อยนายปูพรมปิดล้อมตรวจค้นบ้านอดีตนักการเมืองและนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีสิบเอ็ดจุดค่ะรวมไปถึงบ้านของนายชาดาไทยเศรษฐ์ในเขตอำเภอเมืองอุทัยธานีแต่ว่าเจ้าตัวไม่อยู่นะคะส่วนเป้าหมายตรวจค้นอื่นๆเจ้าหน้าที่ได้ยึดสิ่งของไปตรวจสอบประกอบด้วยงาช้างซากสัตว์อาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวิทยุสื่อสารเสื้อเกราะกันกระสุนและมีดส่วนใหญ่ก็เป็นสิ่งของที่รอตรวจสอบว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่มีเพียงสองคนที่ครอบครองเสื้อเกราะกันกระสุนและมีเขาสัตว์ในครอบครองจึงแจ้งข้อหาดำเนินคดีพลตำรวจเอกศรีวรากล่าวว่าการตรวจค้นในวันนี้ค่ะเป็นการตรวจค้นตามคำร้องของกองทัพที่อยู่ในข่ายผู้มีอิทธิพล
เบื้องต้นเฉพาะจุดจุดนี้นะฮะก็พบหนึ่งซากสัตว์ สองไม้ท่อนไม้แปรรูป ครับ
ทำไมมันได้ผลที่จังหวัดอุทัยธานีครับ
อะไรนะอันนี้ดำเนินการไปทั่วประเทศนะครับแต่วันนี้ ทางกองทัพประสานมาให้ดำเนินการในเขตจังหวัดอุทัยธานีครับ